เจอกันอีกต่อมื้อนี้
เออ
มื้อนี้ต่อ อ่า สิไปเบิ่งแซ่บตุ้ยจัดเมนูเลย โอ้ต้ม ต้มส้มตีนหมู ตีนหมูจะ จะมีขี้หูด สิงไค ข่าโอ้หอมหอมหอม โอ้เจ้าตำเจ้าส้มใส่เด้อพี่น้อง โอ้ทำไมมาตื่นแล้วว่ะ
โอ้ตื่นเราฟื้นแล้วเด้อเอาต่อได้ได้ในมื้อนี้ได้มาเออซันเดย์
บ่เอาตาตอนซันเดย์เนาะ บ้านฝั่งเก่า มาเบิ่งเมนู
วันเก่า
จัด โอ้ ป่ากดใหญ่พี่น้อง
มันเยอะมันมัน
ป่ากดใหญ่พันป่ากดใหญ่ มาเด้อกินข้าวสวยเด้อพี่น้องเด้อ จัดเมนู ป่ากดใหญ่ เอามาอีก ชุดหนึ่ง เบิ่งปลากดใหญ่ โอ้สองชุด
มาไปเอานั่นไปกินเปิดรถมา
เออ สองชุดพี่น้อง มาเด้อกินพันป่าเด้อ มากินน้ำกันเด้อ
มาเด้อนี่
โอ้เอาอีกแล้วอ่ะดิ
โอ้นี่ดีนี่ดีดีแก้แก้เจ็บหัวดีนี่นี่นะอันนี้นะ
แก้แก้มา แก้ แซ่บบ่ซาซา
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อ
ผัดปลา
พันป่าแม่นละ พันป่า เนี่ยพี่น้อง ข้าวเหนียวบักม่วง ของหวาน เว้าหวานขนาดนี้ เอ้ยวันยังเฮ็ดของหวานมาให้กินอยู่ โอ้โหหน้าตาน่ากินบ่พี่น้อง มาแล้วพี่น้องซิม ซิมมาซิม ตีนหมู เนาะ ต้มยำตีนหมู
ซูเซนบอเบียร์มาซูเซน
โอ้ลองลองลองตีนหมูกัน
อ่า เบียร์แม่
โอ้ฮ้อนๆนี่เลยนี่ นะได้เรื่องเนาะ มา โอ้ฮ้อนฮ้อน แซ่บอ่ะ นะ อ่ามีแหง
เบียร์ผ้าเบียร์กี่บาท
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย
อย่าไม่เอาอยู่ข้างนอก
บ่บ่บ่
เอาเรียนเอาแม่พวกเราจ้องกัน
โอ้บ่ สิยินให้อยู่แต่ค่อย
มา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 เด้อ
มามาเชิญเด้อ
เชิญเด้อเชิญเด้อ
เขาช่วยเด้อเชิญเด้อ เบียร์เด้อเบียร์เข้ามาได้ไหม
วันนี้เขาสินั่งกินข้างลุ่มมันดอก
ฮะ
เขาสินั่งข้างลุ่มมันเด้
เออ
สุดนั่น
บ่เบียร์เจ้าเด้
แล้วก็สินั่งกินข้างลุ่มมันน่ะสุดนั่นเด้
มา ซีม
สิบสิบสิบเอา
โอ้ต้มสัวตีนตุ้ยบักฮาตุ้ยมากินตีนเนี่ยนะ
นั่งนั่งนั่งต้มซัวตีนตุ้ย
งัว
ฮะ
เขาตีนเข้ามาจะเซนดิโก้คุณ
เออ
แม่น่ะ
อืม สุด
มีตีนมีใส่มาอีกโอ้ครับ
โอ้สารพัด
มีตรงตีนตรง
อ่ะ ซีมป่า ซีมป่าข้าวเดียวกัน
โอ้มีแหง
ครับอ่ะ ฮะ
เอาแม่ชักเอาจากตอนไหม
ต้มสอกต้มสัวเนี่ย
ครับ
มีตับให้จับเลย
ไรนะนี่นะ
กินได้ Oh my gosh โมลี่เจ้าที่หาเรื่องให้ค่อย
นอนแข็ง
อืม
มา
ครับ
เอาตุ้ย
โอ้ขับเลยเมื่อคืนต้ม
อืม
อืม
มีแห้งป่ะอืม
อืม เอายก
อายก
บอกว่า
บ่บ่บ่มื้อนี้
ซันเดย์ โอ
โอ้้คุณเป็นผู้ผู้ดีแท้
อันนี้มันบ่แห้ง
อืม อ่า แกงง่วงแกงง่วง นะ ป่าพี่น้อง
นั่นไป
เอิน ไหม
No no สิออกไปอัน
อืม อืม เจ้า
ตัวเปื่อยหัวตุ้ยฮะฮะ
โอ้ต้มจะคืนนี้คุณ
เนี่ย เดี๋ยวนี้เท่าแล้ว บ่มีแขวแล้วสิพูด
ไหว
ไม่ ต้องเปื่อยๆเลย
เราเราชอบชอบชอบ
เวลา
นี่ตีนจ็อกกี้
โอ้แกงคัก อืม
ตั้ง
แกงคักเลย
อืม
พอดีอ่ะ
ไม่มีละ โอ้คัก
โอ้พอดี
เออ
ตีนมันพอดี
ทักว่า
เปื่อยพอดี
อืม
ว่าสิยา บ่อุ่นนะ อืม
บาง
พอดี
บางทีบอกมากินต้นป่า
อืม
บ่บ่มา มันต้นไปห้ามจะเศร้าคน
มา อืม ลองต้มยำตีนดู
โอ้มีแหง
นี่เองเนาะ
เขาอยู่หันกินให้หรอ
นี่นี่
ถ้ากินก่อน
อืม
เจ้าเขา
ไม่บอกมันกินจะเศร้าหรอก
อ่ามีแหง จางๆหน่อยนึงเลย อ่า Sunday continue
สาลุยลุยลุยออกไปเมตา
โอ้
มาอีกกินให้ดู
นะลองมึงสู
น้ำอันนี้น้ำอะไรน้ำน้ำเอ่อสับปะรด
นางกรอบดีป่ะ น้ำปลาแดก
น้ำปลารสจ้ะ สับปะรด
น้ำปลาร้า แซ่บบ่พันป่าเด้อพี่น้องเด้อ
ตามไม่ไปตึกมา
โอ้ยไปตึกอยู่ตลาดเวียดนาม
เออ
อืม
โอ้หน้าตามันสดๆเนาะ first first cut
สดเหมือนคนไปซื้อเนี่ย แท้ ส่องดูหน้าคนไปซื้อที่สดป่ะ แท้
อันนี้อันนี้
นอน
สายโหด
สร้างกันบอก
อันนี้สายโหดนี่นะนะอันนี้สายโหด
บักตุ้ยมันก็ห้าวอยู่เลยเลยเนาะไปสุดท้ายมันก็ลุกมันนอนกันหมุน
เออ
สองโมงแล้วจับอาจารย์
น้ำปลาร้า มันเหม็นปลาแดกมันเหม็นคาวปลาร้า
เอาอยู่เอาหมูแกงเนี่ย
วัดน้ำจิ้มเนี่ยเอาเอาก่อน
อันนั้นถั่วอีหนูอ๋อ
ตีนตีนพี่น้อง
ไม่ใช่กระเทียม
มาเลยพี่น้องกินพันปลา
อันนั้นใบอันนี้มันเอาน้ำมาลวก
ยอมไปดิลวก
บ่ไรแล้ว
ชูแป้งมามาบอกกับพุ่นหมู่บ้าน
อันนี้หรือว่าสิทำกล้วยมาให้ว่าสด
ย่านอยู่อยู่
ฮะเสี่ยวเสี่ยวมัวมาจะหากินสดน้ำมันเสี่ยวดินี่
บอกแกว
อันนี้ครับผม
กินเด้อเพื่อได้เด้อกินเพื่อได้เด้อ
เพื่ออย่าง
สั่งบักตุ้ยกินเพื่อดีแล้วสั่งบักตุ้ยนะสั่งกู
โทรมาคนไปเศร้า
โทรหามึงอ่ะ
โอ้โทรมาก่อน
กินพันป่ากันอยู่นั่งไกลเมียนี่มีคนพันให้เนาะ แซ่บ
อย่างนั้นสิไปกินปลาบ่
เออทำนี่เรื่องลายเส้นนี่มุกเต้นหนึ่งบอกอยู่นี่
บักเติ้ล
มุกเต้นนี่ที่ไปนำน้ำบอกเราบ้าไม่ได้ไปซื้อ ซิลเวอร์วูด
เดี๋ยวนี้ไปแต่เช้ายังยังหนาวอยู่เลย
เดี๋ยว
นั่นหรอ
จะว่าพังต้นระบบ
โอ้ อยู่เมืองลาวกินแหนมเนืองอยู่อเมริกากินพันป่า <laughs> อยู่เมืองลาวกินแหนมเนือง อยู่เมืองลาวอันนี้กินพันป่า พันป่า
มึงได้ไปกินบ่อยู่อยู่เวียงยำเนืองน่ะ
เอ้ย
บักตุ้ยอะ
สี่ห้องอ่ะ
บ้านสีหอมมาตอนไหน แม่ไปคือหนึ่ง
เรียนลายนู้น
จิตพาไปกินนี่ มึงนั่งลุงมีแอร์เด้
เดี๋ยวมาใส่ ข้าวปุ้น
ห้องถึง
บักขึ้นห้องเทิงมีแอร์
เสียค่าตังค์กัน
แม่น่ะเออแกหูอยู่
ถั่วงอก
บักจิตพาไปกิน
พันแบบบ้าน
ขึ้นห้องแอร์อยู่เทิงน่ะ
เห็นบ่พันแบบบ้าน
Hey, where's my beer?
ๆเบิร์ดตี
ใหม่เด้อ
นะ
ทางดอกนั่ง
ใส่ผัก ใส่แบบ
เออไปตัวนี้ กูมักผักนี่
โอ้มักของนอกมันไหนเนี่ยเนาะ
แม่น่ะ
ปลา
ฟักนอกนะฟักนอกนะ
ป่ามันเห็ดงามเลยสดๆ ตักป่าใส่รถ โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง ทาซา นาทาซา ไอแพนยอพี่น้อง อืม เฮ็ดแบบยอเลยนี่ มา มา ซีม อืม แซ่บ
บ่เห็น
แซ่บ
เฮ้ยบ่กินอ่ะ พี่ผ่านแค่บ่กินอ่ะ
มันไหน อันนางเถิดธรรมาสเตอร์เด้ มือเตอร์นาทาซา เฮียนโอเค
แซ่บหลาย
ขอบใจแซ่บหลาย
ถ้าแซ่บบ่กินบ่ เอาไม่นุ่นสักคำยาวๆเนี่ย นะ
ปักจุบปักจุนดูจ้องไปจ้องอ้อมดอก
จ้อง
บ่มีแล้ว
ป้าลูกสาวค่อยก็ได้เนาะ
สบายจ้ะจะท่าอย่างนี้
จะไหวเหรอลูก
บาทเดียวเห็นบ้านน่ะ professional เนาะ
วัดอ่ะ
มือมามือปานนี่
มามาซีมมาซีม
บักตุ้ยเข็มทวิตบ่เป็นเยอะทำเข็มที่สองด้วยบ่เนี่ยบ่เพียเด้อ อ่ะ
ข้าวเหนียวมะม่วง
นี่มาเพียเด้อ
มันมันบ่ปวดอันแบบอันน่ะ
original เนาะ
ปวดแบบอันแบบมัน
สักยาสักยาแบบแบบ flu shot
มันลอยธรรมดานั่นเดียว
ยาอะไรกับ flu shot
เนาะอันนี้แบบแบบแบบปวดแบบ
ใช่หรอ
ปีนะ
โอ้โบ
ครับ
อันนี้ธรรมดาแบบ
ค่อย
อ่อนหน่อยหนึ่ง
เนี่ยนี่นะวางเช้านี่ตื่น
โอ้มันบีบมันตับตับ
แม่เขาจะแม่เขาสักกันนะจะสุกบ้านเขาจะสุกบ้านเขาเออ
มันก็ปวดธรรมดามือมืออื่นมาก็เซาเลยเนาะ
เช่นเขาไปเห็นมันเอาเข้มมาเนาะเข้มยาวจุดเลยไอ้กันเหิดเนาะสักจุ๊บเข้าไป
ใส่ใส่กะทิ
เขาฟิวยังอยู่ได้
ปวดแบบอันน่ะ
เขาอยู่นั่นกันเหิดมันสิ
แต่ว่าแค่มันมันบ่ได้ปวด
ฮะ
เพราะว่า
ลอง
สักมาแล้วกลับมาบ้าน แล้วเป็นเมียกับเมียไปโลอยู่นะคอสโก้นะเอาเล่น ย่างไปทั่ว งงงงงงอยู่ ย่างไปย่างมาแล้วก็
แซ่บ
ธรรมดา ไปการก็เอามือไปจับชิมกับ ปวดเออเอากระเนียงมันนั่น
ข้าวเหนียวมะม่วง
แบบเดียวก็กับ flu shot
เนี่ย
แม่เฒ่าพ่อเฒ่ายังเพราะว่าคนมี
อืม ครับ
high blood pressure อะไร diabetic you have to sit down half hour บ่ให้ติง
โน่สักเงินเราก็นั่งอยู่รถ
เขาให้นั่งครึ่งชั่วโมง
สิบห้านาทีอยู่หั่นน่ะเออ
แม่นล่ะ for you
นั่งอยู่รถเดียวอยู่
พ่อเฒ่าแม่เฒ่า half hour okay ต้อง move. I want to make sure everything okay ผมบ่ให้
โอ้ไอ้ฟอร์ดพันนี่เป็นแต่แซ่บอยู่เลย
อืม
เอาก็บิดใส่กินเนาะเออมันต้องแบบผักกินแต่ผัก
เออ กินแต่พักหรือไดเอทนี่
มันนี่ไดเอทมันนี่
เออคันบ่ซั่นสิบ่เจ้าสู้ใส่สูทบ่ได้เด้
ว่า
ดอกมะกล้วยน่ะ
ถ้า
อืม
สุดดอกมะกล้วยอยู่นี่
<laughs>
สุดมันแน่นหมดเลย
ไอ้รอเชียวแซ่บเลยว่ะ
อืม
คักอยู่เนาะ Hangover
The best.
เออ
ผักนะ
พักใส่ละลาย
ผักห้อมนั่งไม่ได้กินผักห้อมล่างบานอ่ะ
เก๋
โอ้มันห้อมอีกแล้วเนาะ
เดี๋ยวอีกป่ะ
บ่
น้ำอ้อยพี่น้อง กินสารพัดมื้อนี้เลยเอาคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะเจอกันคลิปหน้า เอาบ๊ายบาย
จ้าบ่ายแล้วมันยังเหี่ยวต่ออยู่